เราอยู่ที่ สนามบินดอนเมือง คนเยอะมากๆเลย นะโอเค
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather.
เจอกัน
And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002. We were only 11, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang. Well,
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ สนามบินดานังเรียบร้อยแล้ว ออกมาแล้วเจอด่านตม.เป็นยังไงบ้างฮะ
กระเป๋าเหรอ
นี่กระเป๋าได้แล้ว
เหรอ
ด้านนู้น Welcome to ดานัง
เย้
ไป
Too much time spent, too many nights that I felt dead. Too many nights I grabbed my own chest. Saw my own dead. Said it's all in my head.
All in my head. Tell me all the reasons that you walked out of the door ได้ยังทั้งที่ทุกๆคืนยังมีเสียงเธอก็นอนให้ฟัง วันนี้ฉันยังไม่พร้อมทั้งนั้น Wow กลางคืนไม่รู้กี่ครั้งนอนดูแต่แชทเดิมๆมันจอ
วัดแรกที่เรากำลังจะเดินทางไปก็คือ วัดหลินอิ๋งครับวันนี้ก็จะมี เจ้าแม่กวนอิม องค์ใหญ่ๆสูง 67 เมตรเขามีความเชื่อว่า สมัยก่อนเนี่ย มันมีพายุ ลูกใหญ่ลมแรงมากแต่หลังจากที่สร้างเจ้าแม่กวนอิมมาแล้วเนี่ยก็พายุลูกนั้นก็จะสงบลงนะครับเป็นความเชื่อ จะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ใต้ ฐานของเจ้าแม่กวนอิมแล้วนะ จะมีคนมาไหว้ เต็มเลย ที่นี่อากาศก็เย็นสบายดีไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวจนเกินไปนะมีลมเบาๆ
ล้านแล้วนะคะ <laughs> พี่เอิญบอกว่าเลี้ยงแค่50,000เท่านั้นนะคะ ถ้าเกินนะคะถ้าเกินนะคะทุกคนจ่ายเองนะคะ
ว่าทั้งคันเนี่ยจะกี่ล้านเนี่ยโอ้โห
จินเจ้า นี่เป็นร้านกาแฟนะ บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศข้างหลังก็จะเป็น เหมือนท่าเรือนะ ดูดิ โอ้ สวย กาแฟมะพร้าว อร่อยอร่อย
ซันทรานี่ไงเนี่ยซันทราซันทรามารีน่า
อร่อย
ง่ายๆแก้ว
หอมมาก หอม หอมเหมือนมะพร้าวนั่นเลยอ่ะ
เริ่มมะพร้าว
มันมะพร้าวมันเป็นกาแฟที่มันมีกลิ่นมะพร้าว
ฉันว่าเขาแบบปั่นไอ้เนี่ย
เลย นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารบุฟเฟ่ต์นะฮะ โอเคฟินจาว เรามาดูกับข้าวมื้อแรกของเราที่เวียดนามนะฮะ ดูสิโอ้โหมีอะไรเนี่ย เยอะมากเลย
อะไรก็ไม่รู้มองไม่เห็น
มีแซลมอนด้วย ร้านอาหาร
อันนู้นเลยเนี่ยเรียงมาเลย
ปิ้งย่างด้วย
นี่เป็นอาหารเวียดนามของแท้เลยนะ ตาดากินไร นี่แซลมอน ตักเผื่อด้วย
ว่ามัน ไข่หวาน ชิมหน่อยนะ
พวกนี้มันกินยังไงอ่ะ
ไหนมันเป็นเฝอ
กินเป็นไหม
เป็นเฝอก็เอาน้ำซุปอะไรก็เลือกได้เลย
เฝอ
เอาข้างใน
ลองให้เขาทำให้ดูนะฮะ Can I call it
ซอสซอสรู
what is it?
Cat
Catch
yeah นั่นแหละ box
Catch Box
yeah.
อ๋อ box
Là sốt.
ไอซอส
Yes.
อันนี้ที่กันกินเหรอ
ใช่ใช่
Ừ.
This
Okay.
and
มิกมิกมิก
Yes, mix.
mix and eat. Okay, thank you.
เขาบอกว่าแป้งเขาจะ
ไม่รู้เจ้าเรากับเจ้า
โอ้ เจ้าไหนก่อน
ว้าว ของปิ้งย่างเยอะเลยนะ สิ ว้าว โอ้ นี่เราจะมาลองอาหารเวียดนามดู อันนี้เรียกว่า ถ้าออกเสียงผิดนะ อย่าว่ากันนะ อันนี้ว่า บั๋นแซว บั๋นแซวนะ อันนี้คือแบนแบวเราลองบั๋นแซวก่อน Excuse me บั๋นแซว บั๋นแซวนะ แบนแบว โอเคอ่ะถูกต้อง บั๋นอันนี้บั๋นแซว อันนี้แบนแบวนะ เอานี้จิ้มนี่
นี่กินอยู่น่ะอันนั้นแตงชีสแตงญี่ปุ่นน่ะ
แล้วก็ลองกินดู
ก็ชีส
แป้งมันกรอบๆแล้วก็มี หอมกลิ่นไข่ หอมกลิ่นไข่กับมีกลิ่นมีผักมีอะไรมันกลมกล่อมอันนี้ชอบมาก บันเบล
โยเกิร์ตไม่ต้องไปเอาป้าแหละ โยเกิร์ตไม่ต้องเอามากับป้าหนึ่งนะ
อร่อยเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เป็นเหมือนร้านขายของฝากนะ เออเนี่ยอย่างเงี้ยสวย ร้านขายของฝาก ก็จะมีของขายเต็มเลยนะ ที่ร้านเขาก็จะมีของขายนะเป็นของฝากนะ กำไลอะไร ได้นะ ดูพวก หินแกะสลักเนาะ นี่หยกเวียดนามเธอ หยกเวียดนาม อะไรนะครับ
500,000คือกี่บาท
ห้ามพลาดฮะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าของที่นี่ก็น่าสนใจเยอะนะ แต่ว่าเป็นยังไงฮะ ดูมันแพง ตอนนี้เรากำลังจะไป ล่องเรือกระด้งกันนะฮะ แต่สองข้างทางมันก็จะมีของขายเต็มเลยนะ เขาจะเปิดเพลงตลอด บอกว่า นักท่องเที่ยวไทยมาเที่ยวที่นี่เยอะนะ เพราะนั้นคนเวียดนามก็ชอบมาก ชอบคนไทยที่มาเที่ยวมากเขาเนี่ย เปิดเพลงไทยด้วยนะ เออดี
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ถึงแล้ว เรือกระด้ง
โอเล่โอเล่โอเล่ หมุนเบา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 
ได้ไหมว้าวว้าวว้าว
โอเค
โอเค เออ เย่ I love you
I love you.
โอ้ยเรื่อง แหละ
โอเค
นั่งเรือกระด้งนะ โอ้
นี่ใส่หมวกใส่หมวก
นี่ใส่หมวกใส่หมวก
Cảm ơn ยี่หมุนหมุน
อะ
เบาเบา
เบาๆอ๋อ
โอเค
เบา
โอเล่
ๆโอ้ โอ้ย
โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่โอเล่
โอ้
โอเล่
ตื่นเลย
โอเล่โอเล่ทุกเอ็มเถอะ
โอ้เมื่อสักครู่นี้ สุดยอดมาก เขาหมุนเรือกระด้งนะ คันอื่นไม่หมุน คันนี้หมุน
มังกร
อ๋อ ขอบคุณ
มังกร
นี่
กำเอิง
สุดยอด บรรยากาศดีนะ เป็นคนขับสาย hardcore เฮ้ย เป็น ธรรมเนียมของชาวเวียดนามนะ ก็จะหมุนเรือกระด้งอย่างนี้นะ
โอเล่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  โอเล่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  โอเล่ โอเล่โอเล่
โอ้โห
ว้าววินหัวว้าว
ก็อยู่พี่เขาก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็โฮเล่เลยนะ
กูดกูดกูด
สนุกมาก
สนุกมากสนุกมาก
สนุก
สนุกมาก
หลอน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  น้ำหลอน หลอนหลอน หลอน
โดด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 
หมดแรงหมดแรงหมดแรง
อันนี้เขาใช้แรงมากต้องคว่ำแล้ว เอาวัยรุ่นไม่เป็นไรว่ายเป็น
โอเค
อีกแล้วเหรอ ว้าว
งัดแทงงัดแทงงัดแทงงัด
เอ้า
งัดแทงงัดแทงงัดแทงงัด
โอ้โห
งัดแทงงัดแทงงัดแทงงัดงัดแทงงัดแทงงัดแทงงัดงัดแทงงัดแทงงัด
โอ้โห
งัดแทงงัดแทงงัดแทงงัดงัดแทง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 งัดงัดแทงงัดแทงงัด แทงงัดแทงงัดแทง งัดแทงงัดแทงงัดแทงงัด ยังนะ ว้าว
ลำเราสนุกอยู่ลำเดียวนะ จากง่วงๆมานี่ตื่น
ให้ไป200 บาท
โอ้
มาแล้ว
จับมือจับมือจับมือ โอเล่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  โอเล่ โอเล่โอเล่
จากลำเราที่ลงมาลำที่สี่ลำที่ห้ามาอยู่ลำแรก ดูสิน้ำโด่งเลยอะน้ำเลี้ยวคนอื่นเลย
Number one.
โอ้โห <laughs> ผมชอบมากเลยคนขับพี่แก
หมด
เขา entertain
แรง
หมดแรงหมดแรง
แล้ว
คันอื่นหมดแรงนะคันเรา entertain อยู่เลย เห็นข้างหน้าเขาเปิดเพลงกันน่าจะมาจากเรือ ไม่ต้องซื้อหมวกนะมันจะมีหมวกขายอยู่ข้างทางใบละ100อย่างเงี้ย ใบละ100 บาท ตอนนี้คือไม่ต้องซื้อเพราะที่เรือกระด้งนี่เขามีให้ผมใส่ แต่ก็ร้อนนะแต่ก็ดีถือว่าอากาศดี ฝนไม่ตกนะฮะ
ไป บองได้
เขาบอกว่าเขาเอาแค่100 บาทนะ100 บาทเท่านั้น แต่ว่าเราก็ ชอบคนขับเขานะว่าจะให้ทิปเขาอยู่
นี่
โอ้สุดยอด เก่งมากๆ เป็นยังไง
เวียนหัว
เวียนหัว
สนุกสนุก
สนุกสนุก
ขากลับก็จะพายสบายๆลุงบอกว่าหมดแรงแล้ว คุณลุงหมดแรงแล้ว
หมดแรงแล้ว
hot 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 ร้อนร้อน
หลอนหลอนหลอน
น่ารักมากเลย
เนาะ น่ารักภาษาเวียดนามคืออะไร
ผู้พายยากนะ
ว้าวเออจับมือจับมือจับมือ
มันวนอยู่
มันพายต้องพายยังไงอ่ะ มันพายแล้วมันเป็นวงกลมนะ มันพายเป็นวงกลม
หมุนอ่ะหมุนอ่ะ
หมุนอ่ะ
หมุนอ่ะหมุนอ่ะ
หมุนอ่ะ
หมุนอ่ะหมุนอ่ะโอเคโอเค
โอเค
ฮะ
ลุงออกเลย
หมุนอ่ะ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 
พายยากนะ เออ พายยากอ่ะ คือเราพายแล้วมันไม่เหมือนพายบ้านเราไง บ๊ายบาย Very good very good.